เศรษฐกิจการบินเพดานต่ำอย่างโดรนและเครื่องบินไร้คนขับกำลังเป็นที่นิยมในเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้ง ช่วยพลิกโฉมการเดินทางและการขนส่งในเมือง เครื่องบินไร้คนขับขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งสามารถขึ้นและลงจอดในแนวดิ่งที่ความสูงกว่า หนึ่งร้อย เมตร สามารถบินด้วยความเร็วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางจากเซินเจิ้นไปยังจูไห่ โดยใช้เวลาเพียง สิบเจ็ด นาที ขณะที่การเดินทางด้วยรถยนต์ต้องใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมง การเปิดตัวบริการเครื่องบินไร้คนขับ สะท้อนถึงความสำเร็จตามแผนของทางการเซินเจิ้นในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมอากาศยานไร้คนขับ โดรนยังถูกนำมาใช้ในภาคการเกษตร โดยการฉีดพ่นด้วยโดรนเป็นการลดต้นทุน ลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงได้อย่างมาก นอกจากนี้ในเซินเจิ้น การจัดส่งอาหารด้วยโดรนเริ่มให้บริการอย่างแพร่หลาย ปีที่ผ่านมา แพลตฟอร์มจัดส่งอาหารรายใหญ่ในเซินเจิ้น มีเส้นทางจัดส่งอาหารด้วยโดรนกว่า ห้าสิบ เส้นทาง มีคำสั่งซื้อที่จัดส่งด้วยโดรนกว่า สองแสน รายการ เพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าจากปีก่อน
专家还是认为，我们说真正的城市
ผู้บริหารของสถาบันวิจัยเศรษฐกิจดิจิทัลเขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊ากล่าวว่า
空中交通啊，才是低空经济真正的一个核。这个情况的时候，它一定是随着我们基础
เดือนตุลาคมที่ผ่านมา มีเที่ยวบินโดรนเฉลี่ยวันละกว่าแปดพันเที่ยว
设施的完善啊，随着我们。
รองเลขาธิการสมาคมอุตสาหกรรมเศรษฐกิจการบินเพดานต่ำเซินเจิ้นกล่าวว่า
也包括我个人无人机，我们一天的飞行巡查
แผนพัฒนาเศรษฐกิจการบินเพดานต่ำจะเริ่มจากพื้นที่ชานเมือง
八千多公里。
ขยายไปสู่เมือง เริ่มด้วยการขนส่งสินค้า ตามด้วยการขนส่งผู้โดยสาร และในอนาคตจะมีการบูรณาการการขนส่งในเขตเมือง รอบนอกและระหว่างกลุ่มเมือง ทำให้เกิดการขนส่งผู้โดยสารและสินค้า สาม มิติ